จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
สวัสดีครับกับผมพันจ่าเอกณัฐพลจันทดวง เป็นจิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 วันนี้กับผมเป็นพิธีกรภาคสนามครับและวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับน้องๆจากโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคารและให้น้องๆแนะนำตัวครับ แนะนำตัวครับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรรณพรวงศ์ประทุมนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกฤตนกจินศรีค่ะ ชื่อเล่นไข่มุกค่ะ มาจากโรงเรียนวังสามหมอวิทยาค่ะ
ครับต่อไปนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นครับ ไปกันเลย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากพี่วิทยากรจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติขอนแก่นนะครับขออนุญาตพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่เชียร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการทีลาจันทราชนะคะ เป็นเจ้าพนักงานพิพิธภัณฑ์ชำนาญงานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นค่ะ วันนี้จะเป็นวิทยากรนำชมนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าพี่อิ๋วก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้นะครับพี่อิ๋วก็จะพาพวกเรานะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ ให้พี่อิ๋วพาชมเลยนะครับผม
โอเคค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นนะคะเปิดอย่างเป็นทางการมาแล้วปีนี้เข้าสู่ปีที่ 53 นะคะเปิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2519 นะคะโดยมีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะท่านเสด็จไปที่นี่ในยุคนั้นก็คือท่านเสด็จมาพร้อมในหลวงรัชกาลที่ นะคะซึ่งพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเก็บรวบรวมโบราณวัตถุแล้วก็ศิลปวัตถุในเขตภาคอีสานตอนบนนะคะแล้วก็เขตลุ่มแม่น้ำชีนะคะเก็บรวบรวมโดยที่นำมาจัดแสดงในรูปแบบของนิทรรศการตามรูปแบบของยุคสมัยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งห้องแรกที่เราอยู่ตรงนี้นะคะคือห้องยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะตามที่เราเห็นด้านหลังนี้เลย พิพิธภัณฑ์ขอนแก่นเนี่ยจะเก็บรวบรวมในเขตลุ่มน้ำชีและเขตอีสานบนนะคะอย่างถ้าเราไปในบางพื้นที่เนี่ยเราจะไม่เห็นในเรื่องของโบราณวัตถุศิลปวัตถุในเขตพื้นที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในอีสานบน พิพิธภัณฑ์ขอนแก่นดูแลนะคะอยู่7จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดขอนแก่น เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬและสกลนครนะคะดงเมืองแอมที่เขาสวนกวางนะคะไม่ไกลจากที่อยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับถ้าแถวแถวอุดรเราก็จะมีบ้านเชียงนะครับใกล้ๆครับพอจะเข้าไป
ใช่ นอกจากนี้แล้วที่เราพบเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญเนี่ยเรายังพบแหล่งภาพเขียนสีด้วยที่เป็นในยุคก่อนประวัติศาสตร์
อืม แสดงว่าภาคอีสานเรานี่วัฒนธรรมมันมาไกลใช่ไหมครับมันมีมานาน
ที่พบเยอะเลยเนี่ยจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ อืม
ซึ่งบางแหล่งมีอายุ 4,000 ปีเลยบ้านเชียงก็ 4,000 ประมาณ 4,000 ปีนะคะ
ครับใช่ครับ เราไม่ได้ถ้าไม่มาก็ไม่รู้เลยนะครับ
ถ้าเป็นภาคใกล้เคียงก็ที่ขอนแก่นก็จะเป็นแหล่งโบราณคดีเมืองทองคำนะคะ 3,000 กว่าปี
<laughs> อืมใช่อ๋อครับ
3,800 4,000 ปี
อืม
จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในยุคไม่ว่าจะเป็นยุคสังคมล่าสัตว์หรือยุคสังคมเกษตรกรรมนะคะนี่คือเป็นเครื่องมือสะเก็ดหินนะคะแล้วก็เครื่องมือหินกระเทาะรวมถึงขวานหินขัดของสมัยก่อนที่ใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ
อ๋อครับ
ในการดำรงชีพเอาไว้หั่นไว้ทุบไว้เฉือนนะคะอาศัยความแหลมคมของหินนะคะเป็นตัวช่วย
อ๋ออันนี้คือเราก็ได้มาจากของ
โดยมากพบ
ยุคก่อน
เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะ
อืม
เราจะพบ ในเขตบริเวณริมแม่น้ำโขงเป็นจำนวนมากนะคะอันนี้ส่วนมากที่ได้นะก็คือได้มาจากเชียงคาน
อ๋อผนังนี่ครับคือ
ค่ะ อันนี้คือเป็นแหล่งภาพเขียนสีที่พบนะคะ
ที่ อ๋อที่เราพบเห็นในภาคอีสานตอนบนเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างเป็นภาพด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของถ้ำลายแทงที่ชุมแพขอนแก่นเราเองนะคะต่อมาข้างๆเหมือนอาจจะเหมือนเป่า
อืม
ไม้พักเตา
เหมือนเขาสักประมาณนะครับประมาณเขาสักประมาณเหมือน
ได้ใช่ไหมคะตามจริงไหม ภาพสุดท้ายด้านขวาเป็นเหมือนภาพคนนอนที่อยู่มองเป็นเหมือนคนนอนไขว่ห้าง
อ๋อใช่ใช่
เห็นไหมเหมือนกันไหมตามแบบภาคอื่นๆก็จะมีในเรื่องของรูปแบบไม่เหมือนกันนะคะดูอย่างตรงนี้อันนี้เป็นภูตะเภาทองที่หนองบัวซออุดรธานีก็จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเป็นฝ่ามือแปะไว้ นะคะ
อ๋อครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในยุคสมัยแรกๆเลยก็จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผานะคะ
ครับ
จะเห็นว่าทำมาจากดินเผาทั้งหมดเลยในแต่ละลักษณะของแต่ละชิ้นเนี่ยของแต่ละพื้นที่ แหล่งโบราณคดีในเมืองนะคะ
อืม
ของชิ้นแรกนี้ก็จะเป็นลักษณะของแกนลักษณะของภาชนะก็จะต่างกันรวมถึงอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเครื่องไม้เครื่องมือตามยุคสมัยนะคะถัดจากยุคนี้แล้วพอมาเป็นยุคนี้ก็จะเป็นยุคสำริดเริ่มจากการใช้ โลหะมาทำเป็นอาวุธเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ จากด้านหลังโบราณเราจะเห็นเป็นนะคะกำไลห่วงคอเห็นไหมคะนี่กำไลสำริดหรือแม้แต่อันนี้เป็น กระดิ่งสำริดนะคะเครื่องประดับรวมถึงกลองมโหระทึกนั่นก็คือทำจากสำริดของที่เห็นที่จัดแสดงอยู่นี่ก็คือได้มาจาก
อืม
ทางในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เขามีการสร้างแล้วก็ มีการทั้งขุดพบเจอนะคะแล้วก็นำมาเก็บรวบรวมแล้วนำมาจัดแสดงแล้วเราก็มีการสอบถามข้อมูลมีหลักฐานด้วยว่าเรามีการทำเกษตรกรรมมาแล้วไม่ต่ำกว่า
อืม
4,000 ปี เพราะอะไรคะเราไปเจอเมล็ดข้าวอยู่ในภาชนะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ค่ะ รวมถึงในเรื่องของการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยบางพื้นที่ในเรื่องของเวลาการเผาเนี่ยเขาจะใช้พวกแกลบเอามาผสมเวลาเผา
ครับ
มันจะไปยึดทำให้เหนียวขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกนะคะเป็นโครงกระดูกจำลองนะคะ
อืม
เราจำลองมาจากแหล่งโบราณคดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะที่นี่เรามีการค้นพบโครงกระดูกอยู่หลายโครงเลยในยุคสมัยนั้นเขามีความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย เป็นรูปแบบหนึ่งของการฝังศพเมื่อมีคนเสียชีวิตแล้วในยุคแรกๆเขาจะฝังศพเข้าไปทั้งร่างกายเลย ฝังเสร็จใส่เข้าของเครื่องใช้ฝังกลบจบไปเลยนั่นคือการฝังศพครั้งที่หนึ่งแต่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่จะเข้าสู่ประวัติศาสตร์ มีการฝังศพรูปแบบหนึ่งคือเมื่อมีคนเสียชีวิตเนี่ยเขาจะฝังร่างลงไปก่อนฝังร่างลงไปเสร็จแล้วเขาจะขุดขึ้นมา
อืม
เอาเฉพาะโครงกระดูกชิ้นสำคัญเอามาใส่ไว้ในไห
อ๋อเอามาบรรจุอ๋อ
อันนี้ที่เห็นคือของที่ได้มาจากเมืองเพียที่อำเภอบ้านไผ่แหล่งโบราณคดีเมืองเพียของไทยนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นภาชนะนี้ใส่ศพใส่กระดูกจริงๆภาคอีสานของเราเนี่ยก็เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์นะคะเมื่อเกือบ 1,500 ปีมาแล้วนะคะปรากฏร่องรอยว่าเราได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมทวารวดีมาจากภาคกลางก็มีการสันนิษฐานว่าศูนย์กลางของทวารวดีอาจจะอยู่ที่นครปฐมนะคะนครปฐมก็ไล่ขึ้นมาแล้วก็มาทางศรีเทพนะศรีเทพแล้วก็มาโผล่นี่แล้วก็แยกมาเป็นที่มาทั้งทางชัยภูมิแล้วก็มาทางนครราชสีมา พอมาทางชัยภูมิปั๊บก็เริ่มนี่เลยค่ะเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำชีเห็นไหมคะวัฒนธรรมก็ไล่มาก็มาที่ขอนแก่นนะคะมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดก็มีกระโดดไปทางนี้ด้วยนะคะอุดร นะคะประมาณนี้มาดูที่โบราณวัตถุชิ้นสำคัญนะคะอันนี้จะเป็นใบเสมาที่มีจารึกเรียกว่าจารึกดอนแก้วนะคะพบที่กรุงทวารปี
อืม ครับ อ๋อ
นอกจากนี้แล้วในห้องนี้นะคะ ก็ยังพบเป็น สิ่งปูนปั้นที่นำมาจัดแสดงนะคะ
อืม
มีปูนปั้นมี พุทธรูป มีพระพิมพ์นะคะอันนี้จะเป็นพระพุทธกันทรวิชัยนะคะ
อ๋อครับ
นี่นะคะพบที่อุ่นยาคูนะคะ ที่กันทรวิชัยมหาสารคาม ตอนที่เขาสร้างพระพุทธรูปจากจังหวัดก็มาจำลองจากองค์นี้ไปสร้างนะคะ อันนี้เป็นต้นฉบับที่เห็นอยู่นี่เป็นโบราณวัตถุของจีนทั้งหมดนะคะ
คะอันนี้มีอายุราวกี่ปี
ประมาณ รวมอายุแล้วนะคะ ประมาณ 1,000 1,000 หรือ 1,100 ประมาณนี้
อืม
ค่ะ โดยมากพอมาเป็นยุคนี้ก็จะเป็นการเข้ามาของอิทธิพลของวัฒนธรรมของอินเดีย แล้วก็เป็นการนับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาทก็คือการนับถือพระพุทธเจ้า อย่างอันนี้ก็เป็นใช้แทนรูปเคารพก็คือเขาจะใช้แผ่นเงินตีเป็นแผ่นบางๆไว้ แล้วใช้ เหล็กแหลมนะคะขึ้นรูปดูเป็นรูป อันนี้คือเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่มีหลักฐานพบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีการขึ้นรูปไว้ก่อน อาจจะอยู่บนแผ่นดินเป็นแม่พิมพ์แล้วใช้แผ่นเงิน
เป็นคล้ายๆเป็นแม่พิมพ์อย่างนี้อ๋อ อ๋อครับ
สมมติเป็นรูปเวลาเอาแผ่นเงินไปโปะกดลงไปก็จะขึ้นรูปเลย
ครับ อืม
มีอยู่สองแบบ มาถึงชิ้นสำคัญของเราเลยนะคะ คือพระพิมพ์ขึ้นชื่อของอีสานเรานะคะ คือพระพิมพ์นาดูนนะคะ อย่างที่จัดแสดงอยู่นี้นะคะ
อ๋อ
มาจากเมือง นครจำปาสีหรืออำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ
ใบนี้มีชื่อว่าใบเสมาหินทรายจำหลักภาพพุทธประวัติตอนพิมพาพิลาปในสมัยก่อนเนี่ย คนอีสานเรามีความเชื่อเรื่องวัฒนธรรมหินตั้ง คือการกราบไหว้บูชาหินก้อนใหญ่ๆ
อ๋อ
ต่อมาเนี่ย หินก้อนใหญ่ๆนั้นเขาก็มาใช้แทนเป็นรูปเคารพรวมถึงใช้ปักเพื่อแสดงขอบเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เขตพิธีกรรมเขตสังฆกรรมแรกๆเนี่ยการรับเอาวัฒนธรรมทวารวดีเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เอาวัฒนธรรมเข้ามา 100% แต่เราเอามาปั๊บเรามาปรับให้เป็นรูปแบบทวาแบบอีสาน
อืม
พอเรา มีความเชื่อเรื่องวัฒนธรรมหินตั้งรูปแบบศิลปะทวารวดีเข้ามาปั๊บเราไม่ได้เอามาปั้นเป็นรูปอย่างเดียวแต่เราเอา ลวดลายรูปแบบของเขามาสลักไว้บนใบหินใบเสมาใบหินทรายนี้ด้วยนะคะก็คือเรียกว่าใบเสมา อย่างที่เพิ่งได้รับมรดกโลกไป ที่ภูพระบาท
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นหอนางอุสาจำได้ใช่ไหมคะหอนางอุสาเป็นหอนางอุสาแล้วด้านล่างของหอนางอุสามีใบเสมาปักอยู่บริเวณนั้น
ครับ อ๋อ
นั่นคือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ไอ้ตัวนี้เราเอามาจากไหนครับเนี่ย
ใบเสมาแผ่นนี้นะคะนำมาจากเมืองฟ้าแดดสงยางปัจจุบันเมืองฟ้าแดดสงยางอยู่ที่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ อ๋อ ครับ
ห่างจากนี้ประมาณ80 กว่ากิโล
อ๋อ
ค่ะ
แต่นี่คือเป็นตัวจริงที่เอามาตั้งไว้ตรง
ใช่ค่ะ
นี้ครับ
ตรงนี้คือของโบราณวัตถุของจริงนะคะที่เรานำมาจัดแสดงนะคะก็คือใบเสมาพิมพาพิลาปนะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
สังเกตว่าลองเทียบกับใบอื่นดูนะคะ เห็นไหมคะว่าใบนี้มีความสวยงามคมชัดที่สุดนะคะใบนี้ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของชาตินะคะ
ครับ
เพราะว่าเราพบเพียงแผ่นเดียวที่จำหลักหรือสลักเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ
อืม
ลักษณะในภาพเดี๋ยวขออธิบายก่อนลักษณะภาพอย่างที่เห็นกันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ
อืม
ด้านบนเราจะเห็นเป็นเหมือนชัดเลยว่าเป็นพระพุทธเจ้านั่งประทับอยู่บนพระราชอาสน์นะคะ
ครับ
ด้านซ้ายมือของพระพุทธเจ้ามีสตรีนั่งพับเพียบสยายผมรองพระบาทของพระพุทธเจ้าอยู่นะคะ
อื
ตรงนี้คือพระนางพิมพา
ม อ๋อ
นะพระนางพิมพาเป็นใครคะ ทำไมก็คือเป็นเมียเนาะเป็นเมียของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
ด้านหลังมีเด็กชี้นิ้วอยู่
เป็นลูก
ลูกชื่อ
ราหู
ราหุลกุมารรู้จักเก่งนะคะ มีราหุลกุมารนะคะตรงนี้นะคะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพ ด้านในนะคะ ด้านนอกก็จะเป็น กำแพงเมืองนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็คือเหตุการณ์ในภาพหลังจากพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วก็เสด็จ กลับณกรุงกบิลพัสดุ์นะคะ เพื่อแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติ ท่านเสด็จไปที่เมืองเนี่ย พระเจ้าสุทโธทนะก็ตักให้พระนางพิมพา มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ทำยังไงพระนางก็ไม่ยอมเข้ามา พระนางยังเศร้าโศกอยู่ฉันทำผิดอะไร ถึงทิ้งฉันกับลูกไป ฉันทำผิดตรงไหน พระนางก็ยังเศร้าโศกใจให้ไปเฝ้ายังไงก็ไม่ไปเฝ้านะ
อืม
ก็ยังเสียใจอยู่ พระเจ้าสุทโธทนะมาตามก็ไม่ไปยังไงไม่ไปดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านทราบละยังไงพระนางก็ไม่ยอมเข้ามา ท่านก็เลยเสด็จมาโปรดพระนางณพระตำหนักนะพระนางพิมพาพอทราบพระพุทธเจ้าท่านมาต่อหน้า พระนางก็ตัดพ้อไปว่าดูซิขนาดท่านมาอยู่ต่อหน้าเรา เรายังมองไม่เห็นท่านเลย เพราะอะไรคะ น้ำตาคนร้องไห้เสียใจอยู่น้ำตามันท่วมตาคะมองเห็นไหมคะ
อืม
มองไม่เห็นทาง
ครับ
เห็นไหมคะไม่เห็นนะคะก็คือพระนางบอกดูท่านมาอยู่ต่อหน้าเรา เรายังมองไม่เห็นท่านเลยดูซินั่นมาจากคำว่าพิลาปคือลำพึงลำพันคำว่าเสียใจอย่างสุดซึ้ง แทบสิ้นสมประดี พระพุทธเจ้าได้ยินอย่างนั้น ท่านก็เลยรู้เหตุ รู้สาเหตุละทำไมให้พระนางนะท่านก็เลยแสดงธรรมเทศนาโปรดพระนางพิมพานะหลังจากพระนางได้ฟังธรรมแล้ว
อืม อ๋อ
พระนางก็ได้ เข้าใจแล้วก็บรรลุธรรม พระนางเลยแสดงความเคารพขั้นสูงสุด พระนางพิมพาจึงใช้ เส้นผมของพระนางนะคะ ไปรองพระบาทเช็ดพระบาทของพระพุทธเจ้า นั่นคือการแสดงความเคารพขั้นสูงสุด นั่นคือที่มาของใบเสมาที่ชื่อว่าพิมพาพิลาปนะคะ
อืม
ไปที่เมืองเขาจริงๆมีแค่ของจำลองให้ได้ชมกัน ส่วนของจริงเราจัดแสดงไว้ที่นู่น
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่
้
ก็จะเป็นภาพในเรื่องของการเสด็จพระราชดำเนินเปิด
อ๋อ
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านมาเปิดนะคะแล้วก็จัดเป็นนิทรรศการ
ครับ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี
เข้าสู่ยุคสมัยลพบุรีนะคะ
อ๋อ
ปัญหามี
ถ้าเป็นที่ขอนแก่นเองเนี่ยก็มีการ พบ เกี่ยวกับยุคสมัยนี้อยู่ถึง4ที่นะคะ เป็นกู่ใบน้อยนะคะมีกู่ใบน้อยกู่บ้านเมยกู่ประภาชัยแล้วก็กู่แก้วนะคะที่เป็นทั้ง
อืม
เทวาลัยแล้วก็เป็นทั้งอโรคยาสารอโรคยาสารอโรคยาศาลาคือโรงพยาบาลในยุคสมัยนั้น
อ๋อ
นะคะ
ครับ
อย่างของที่นี่นะคะที่เห็นสององค์นี้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือ พระไภสัชยคุรุหรือพระวัชรธรนะคะองค์นี้พบที่เมืองนครจำปาสีนะคะที่นาดูมหาสารคามองค์นี้พบที่ขีด ท่านเป็นเทพทางด้านการแพทย์นะคะ
อืม
ตามความเชื่อของคนในยุคสมัยนั้นนะคะก็กราบไหว้ขอพรให้หายจากเจ็บป่วย
อ๋อ
ด้านหลังส่วนด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับพิธีกรรมยุคสมัยนี้จะมีการนับถือ พราหมณ์ฮินดูนะคะจะไม่เหมือน ทวารวดีละทวานับถือพระพุทธเจ้าเป็นพุทธแบบเถรวาทถ้าด้านบนเนี่ยนับถือพราหมณ์ฮินดูแล้วก็นับถือพุทธแบบมหายานนับถือเทพเจ้านะคะองค์นี้ก็ของจริงเหมือนกันองค์นี้จะเป็นศิลาจารึกอักษรขอมโบราณภาษาสันสกฤตนะคะอันนี้พบที่กู่แก้วขอนแก่นเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ กูแก้วครับ
ก็จะเป็นหลักศิลาจารึกที่จะมีอยู่ในอโรคยาศาสตร์หรือมีอยู่ในโรงพยาบาลนะคะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยท่านโปรดให้สร้างโรงพยาบาลจำนวนมากนะคะแล้วก็ลักษณะของการสร้างเนี่ยก็คือโรงพยาบาลจะมีรูปแบบที่เหมือนกันข้าวของเครื่องใช้ก็จะเหมือนกัน
อืม อ๋อครับ
นะคะ สิ่งที่มีก็คือศิลาจารึกคือเป็นการจดบันทึกนะคะว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้มีการ มีเจ้าหน้าที่คือใคร
อื
รักษาโรคอะไรได้บ้างใช้พืชสมุนไพรอะไรรักษานะคะแต่ละคนทำหน้าที่อะไรเป็นเหมือนการจดบันทึกนะคะ
ม อ๋อจะบันทึกไว้ว่า ใครมาใช้พวกอะไรบางนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยในเรื่องของการรักษาโรคภัยสมัยก่อนก็ไม่น่าจะเหมือนกันเรื่องของการทำสร้างโบราณวัตถุของยุคสมัยเนี้ยจะมีความปราณีตจะมีการขัด ให้เงาขัดให้เรียบถ้าเป็นในยุคนั้นก็คือยังเป็นหยาบๆอยู่สลักให้เห็นแค่รูปภาพเรื่องราวแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี
ท่านก็คือพระศิวะท่านจะมีสัญลักษณ์หนึ่งคือท่านจะมีดวงตาที่สาม
ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนา
ครับ
ลักษณะของพระธาตุล้านช้างก็คือลักษณะทรง
ชาติไทยรวมใจน้อง
โครงการพระราชทาน
บัวเหลี่ยม เป็นเหมือนดอกบัวเป็นเหลี่ยม
อืม
โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความ
นะคะแล้วก็ มีย่อมุม นะคะ
อ๋อ
สามัคคีให้พี่น้อง
พระพุทธรูปบุเงินบุทองที่เป็นลักษณะของวัฒนธรรมล้านช้าง
อ๋อ
นะคะแล้วก็นอกจากเป็นพระพุทธรูปบุเงินบุทองนะคะก็ยังมีพระพุทธรูปสำริดนะคะ ที่ยังเป็นลักษณะของพระพุทธรูปล้านช้างอยู่ ลักษณะเด่นลักษณะหนึ่งคือปางมารวิชัยนั่งบนเขาสูงอันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะออกรายการนี้รายการแรกนะคะก็จะเป็นตู้พระธรรมนะคะที่ท่านเจ้าอาวาสมอบให้เรานะเป็นตู
อืม อ๋อ้
พระธรรมลายรดน้ำนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะด้านบนนี้เรายังจัดแสดงในเรื่องของประวัติการก่อตั้งเมืองขอนแก่นนะคะก็จะเป็นเสื้อของท่านเจ้าเมืองนะคะเป็นเครื่องยศแล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นอาวุธประจำตำแหน่งของท่านนะคะนอกจากนี้แล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็นนิทรรศการในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงการปกครองความเป็นอยู่ของคนอีสานในยุคสมัยนั้นสมัยรัชกาลที่5นะคะจนถึงปัจจุบันว่ามีความเป็นอยู่ยังไง
อ๋อ ก็ถือว่า ภาคอีสานเรานี่ก็มีการพัฒนาการการประวัติศาสตร์มายาวนานเหมือนกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ดู
2,000 กว่าปีเนาะใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ก็ดูการที่เราจัดการแสดงมาเนี่ยมันก็เยอะเยอะมากในพื้นที่อีสานตอนบนของเราเนี่ย เป็นตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์แล้วก็ยุคปัจจุบันเป็นความเป็นมาที่งดงามนะครับที่เราหาดูยากนะครับมันก็ดีที่เราที่ขอนแก่นเรายังมีพิพิธภัณฑ์ที่สามารถจัดเก็บของเก่าไว้ให้เรา ให้คนรุ่นหลังได้ดูครับ ครับ
อันนี้จัดแสดงบางส่วนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปชมห้องด้านล่างเป็นห้องสุดท้ายก่อนถึงห้องนิทรรศการพิเศษค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ
วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสานเรานะคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขามีวิถีชีวิตกันยังไงนะคะ
อืม
อย่างอันนี้ก็จะเป็นของที่ชาวบ้านนำมามอบให้เรานำมาจัดแสดงให้เห็นว่าในยุค 50 ปีที่แล้วนั้นทรัพยากรเราเป็นไงคะ
อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ครับ
ปลาตัวใหญ่อุดมสมบูรณ์นะคะ สมัยก่อนนั้นในเรื่องของการดำรงชีพของคนอีสานเราก็จะเป็นแค่ว่าหามาไว้อยู่ไว้กินนะคะแต่ปัจจุบันไม่ใช่สังคมเปลี่ยนไป
อืม
ความเจริญเข้ามาถึงก็จะเป็นในเรื่องของการหาเพื่อค้าขาย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการจำลองครัวไฟอีสานสมัยก่อนขึ้นมาได้เลยนะคะ
มันจำลองเหมือนบ้านอีสานสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจจะเคยเห็นนะคะอย่างพี่อยู่วิธรรมนะคะ สมัยเด็กๆปู่กับย่าใช้ก่อไฟทำกับข้าวแบบนี้มีหมดนะคะ
ครับ อืม
แล้วจะเป็นเหมือนภูมิปัญญานะคะ
ครับ
ของคนอีสาน
หัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ปรุงยาดมสูตรของตัวเองนะคะ อันนี้สามารถถ่ายภาพได้แล้ว
บางทีก็ปักแบบนี้บางทีก็เป็นสีมุม
เกตคือไม่มีลวดลายเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแค่เป็นรูปทรง
อืม
ตรงนี้เป็น จารึกสถาปนาสีมานะคะ ที่ได้มาจากธาตุนะคะ
อืม
ที่เรานำมาจัดแสดงไว้ที่นี่นะคะก็จะมี ปกติก็จะมีหลวงพ่อนะคะท่านพาชาวบ้านมากราบไหว้ทุกปีนะคะ
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของอันนี้จะเป็นจารึกด้วยอักษรหลังปาละวะนะคะ ภาษาสันสกฤตคำแปลเดี๋ยวเราจะมีจัดแสดงอยู่ด้านนู้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็น พบที่ศรีธาตุนะคะจัดแสดงนะคะ
อ๋อ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นใบเสมานะคะ ที่เป็นตัวอักษรทั้งหมดเลย
อืม
นะคะ มีอักษรมาจากหลายที่นะคะ อักษรขอมก็มีอักษรธรรมอักษรไทยอีสานก็มีนะคะลักษณะนะคะ
ครับ
ซึ่งใบเสมาเนี่ยก็จะมีรูปร่างของใบเสมาที่ต่างกันไป ส่วนที่ อยู่เคยกล่าวไปในเรื่องของการ เข้าใช้ร่วมกันใช่ไหมคะอย่างที่ทราบเนี่ย ยุคแรกๆก็คือยุคสมัยทวารวดี ก็จะมีการสร้างใบเสมา อันนี้อาจจะเป็นแกนสันมูลต่อมาเนี่ยมีการเข้ามาอยู่ในร่วม ยุคของสมัยล้านช้าง
อ๋อ
ร่วมกันก็มีการสลักเป็นตัวภาษาในยุคเกือบนี่ค่ะล้านช้างก็มีการสลักเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นการใช้ร่วมกัน ใช้ร่วมใบเสมาเหมือนกัน ไม่ได้ทำลายหรือทำหายไปแต่เอามาใช้ด้วยกัน
อ๋อ
ใบเสมาที่พบที่เห็นนะคะที่ใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็นทรงกระโจมเรียกว่าทรงกระโจมนะคะพบที่ บัวขาวกุชินารายกาฬสินธุ์นะคะก็จะเป็นใบเสมาทรงกระโจม
อืม
เป็นพุทธชาดกนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะจากใบเสมาที่เกี่ยวยุคสมัยทวารก็ยังจะมี ชิ้นส่วนนะคะของอาคารนะคะที่อยู่ในยุคสมัยวัฒนธรรมร่วมเขมร
อืม
นะคะรวมถึง ด้านนี้นะคะโดยมากเนี่ย ที่พบเป็นใบเสมาทางแถบ ของทางหนองคายนะคะก็จะเป็น ไม่ได้เป็นรูปนะคะก็จะเป็นแค่ เป็นทรงเป็นแกนสันนูนนะคะ
อืม
อาจจะเป็นหนึ่งด้านหรือสี่ด้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นสี่ด้านบางใบก็เป็นสองด้านเห็นเป็นอะไรคะ
อ๋อ
ใบนี้เห็นเป็นอะไรคะ
เป็น ประตู
เห็นสัตว์ไหมคะ เห็นเป็นอะไรคะ
ช้าง
หนูเห็นเป็นอะไร
ใช่
เห็นเป็นอะไรคะ
ช้าง ช้างชูงวง
เก่งค่ะบางคนเห็นยีราฟนะคะ บางคนเห็นเป็นหัวยีราฟบางคนเห็นเป็นนกยูงนะคะแต่จริงๆคือคชลักษมีก็คือช้างนะ
อ๋อ
คะแต่เราก็ยังเก็บรวบรวมแต่จะสังเกตว่าถึงจะเลือนลางแต่ก็สามารถเห็นได้ว่าเป็นใบเสมาในเรื่องราวเรื่องอะไร
ครับ
มีหลายเรื่องเลยเดี๋ยวจะไม่ซ้ำกันเลยแต่ที่เด่นสุดของเราคือใบเสมาพิมพา
ครับ พิราช
นะคะไปที่กาฬสินธุ์ก็ไม่เจอนะคะกาฬสินธุ์ขอคืนก็ไม่ให้
ใช่
ที่เห็นที่สนามหญ้าทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ของจริงหมดนะคะ
อืม วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อิ๋วมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของภาคอีสานตอนบนของเรานะครับ แล้วก็เราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของ วัฒนธรรมของอีสานตอนบนของเราวันนี้ก็อยากให้พี่อิ๋วแนะนำเชิญชวนน้องๆที่จะเข้ามา ดูพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับว่าเปิดกี่โมงการเข้าชมยังไงนะครับก็ขอให้พี่อิ๋วแนะนำเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นนะคะของเราเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้านะคะจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะเราเปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะในปัจจุบันนี้ถ้าเราจะปิดวันจันทร์อังคารนะคะเราจะหยุดจันทร์อังคารแต่ถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเปิดตลอดนะคะสามารถมาได้เลยนะคะเรายินดีต้อนรับนะคะส่วนค่าบริการอยู่ที่ค่าที่
ครับ
20 บาทนะคะต่างชาติอยู่ที่ 100 บาทนะคะแล้วก็ถ้าน้องๆนักเรียนหรือ ท่านอาจารย์นะคะที่จะพาเด็กๆมาชมเป็นหมู่คณะสามารถทำหนังสือแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็จะมีวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อิ๋วมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะที่มาเยี่ยมชมเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายนะครับ เกี่ยวกับการเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นนะครับ ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามการไลฟ์สดโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน 904 เรานะครับ หากท่านพบปัญหาในพื้นที่ต้องการให้จิตอาสา 904 เข้าไปช่วยเหลือ สามารถทักเข้ามาในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน 904 ได้นะครับ หรือสายด่วน 1510 ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน 904 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่
้